เอาละครับสำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมศึกไทยลีกแล้วครับต้องบอกว่าเป็นเกมแรกของอิชิอินะครับที่คุมทีมเนี่ยลงสนามในการประเดิมของ BG ครับและเจอจุดโทษเลยครับเล่นมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับทาง BG มาเสียจุดโทษให้กับชลบุรีนะแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยก็แอบดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับจังหวะที่จับแหมมีมืออยู่ด้านหลังครับดรินยิชครับแล้วผู้ตัดสินก็ไม่ลังเลแล้วครับให้เป็นจุดโทษในจังหวะนี้นะครับ และเป็นโบลิงกิครับที่จะรับหน้าที่สังหารตรงนี้เตรียมตัวแล้วยิงเข้าไปครับชลบุรีขึ้นนำ BG ก่อนนะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย BG เนี่ยครองเกมได้ดีกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอยิงไม่ได้เจอจุดโทษครับแต่ BG ก็พยายามลุยอย่างหนักตลอดทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจากโดอิตรงนี้ครับ คือ BG เนี่ยเน้นขยันเน้นต่อเนื่องเน้นลุยเยอะๆนะครับบุกยาวๆคือหาโอกาสให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโดอิครับที่ ม้วนกลับมาตรงนี้แล้ว ยิงหักข้อเข้าเสาแรกครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวดูประตูตรงนี้โอ้โหไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับณัฐนันท์ครับโดนกระแทกแต่ไม่ฟาวแล้วมาเปิดตรงนี้เอ้า มือโดนครับแต่ว่ามือค้ำพื้นอยู่จะฟาวหรือเปล่าเป็นจุดโทษไหมผู้ตัดสินให้ครับ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษเลยครับเนี่ยครับทางด้านของแนวรับชลบุรีครับจะพยายามบอกเฟลิเป้บอกว่ามันเอามือค้ำอยู่นะแล้วมีจังหวะทำฟาวตรงนี้ด้วยนะแต่ผู้ตัดสินยืนยันชัดเจนครับว่าจังหวะให้มาแล้ว มือไปโดนตรงนี้ให้เป็นจุดโทษครับก็อยู่ที่ทุกท่านจะมองนะและก็เป็น2-1แล้วครับโดอิเหมา2เลยครับคาถานินจามาแล้วครับฮัตโตริหรือเปล่าโอ้โหอิชิอินี่ก็ปรบมือเลยครับบอกว่าใจเย็นแล้วหลังจากนี้ แต่ช่วงท้ายเนี่ยมีดราม่านิดนึงนะตรงนี้เนี่ยชลบุรียกกลับเข้ามาแล้ว มีจังหวะคลุกคลิกหน้าประตูและทาบินาทำประตูได้เนี่ยแต่ไม่ได้ครับผู้ตัดสินให้ไปแล้วแต่ว่า VAR เนี่ย เหมือนมาทักท้วงครับว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นลูกฟาวล์หรือเปล่าแต่มือไม่ขึ้นนะแต่ว่ามีกระแทกอยู่นะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินจะมองและทุกท่านด้วยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรครับ คือมันก็คล้ายๆกับ BG จังหวะที่ฟาวล์โดนริบเหมือนกันนะครับแต่มีมือดึง มีกระโดดกระแทกแต่มือไม่ได้ขึ้นมาแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า BG ชนะไปเลยนะครับในการประเดิมสนามนัดแรกของมาซาทาดะอิชิอินั่นเองนะครับ มาต่อกันที่อีกเกมเดือดนะครับเมืองทองครับเปิดบ้านเจอกับประจวบของโค้ชเตี้ยครับวันนี้ต้องบอกว่าโคตรมันนะครับประจวบนี่ดุมากครับนำ 1-0 เลยครับยิงแสกหน้าครับลูกนี้ครับโอ้โห ต้องบอกว่ามาแบบเดือดเดือดดุดุแหละครับ ทางด้านประจวบของโค้ชสะสมครับโอ้โห ยิงดีเหลือเกินนะครับแสกหน้าเข้าไปเลยครับ นี่เคยเล่นกับธีรศิลป์ด้วยนะแล้วนี่ครับ ได้อีกลูกครับอีกคลาสครับ ต้องบอกว่าพอไปเล่นทีมชาติไทยแล้วฟอร์มต่อเนื่องฟอร์มดียาวๆเลยนะครับแล้วกดลูกนี้เหมือนจะลอดขาผู้รักษาประตูไปด้วย ยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วทางด้านของประจวบเนี่ยมาได้ลูกที่3อีกต่างหากครับลูกนี้ตาอัวครับ เรียบร้อย 3-0 ครับลูกแรกเนี่ยเป็นเมนเดสนะแต่ลูกที่3เนี่ยเป็นตาอัวนำ 3-0 นี่มันแทบจะสบายแล้วครับแต่ว่าพอกลับมาครึ่งหลังเนี่ยโรบักเพิ่งจะลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มาได้ประตูคือเมืองทองเกมนี้เนี่ยเล่นแบบ ค่อนข้างที่จะอ่อมนิดนึงนะไม่ค่อยมีพิษไม่ค่อยมีภัยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางด้านของประจวบมาแล้วได้มาแล้วได้ยิงตรงกรอบเนี่ยเข้าตลอดเลยนะครับเรียกว่าคมกว่านะครับแต่เมืองทองเหมือนกำลังจะฟื้นพอกำลังจะฟื้นเสร็จเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ ต้องมาเหลือผู้เล่นน้อยกว่าครับนี่ครับไปยันครับโอ้โหไปแบบ เหมือนถีบอะครับเนี่ยกำลังจะฟ้องเลยนะครับตาอัวกำลังจะไปฟ้องเลยบอกว่าเฮ้ยกสิเดชเล่นงี้ได้ยังไงนะครับแต่ว่ามันไม่รอดอยู่แล้วครับคือจังหวะเหมือนจะแบบ มันบอลไปแล้วแล้วมันโอ้โหตั้งใจอะครับลูกนี้ เจ้าตัวก็จะมาเอาเรื่องอะ ดีครับว่ามันไม่เป็นอะไรหนักหนาครับแต่คือถ้าดูจาก VAR แล้วมันก็ชัดครับมันเถียงไม่ออกครับมันมีเคสก่อนหน้านี้แล้วไงนะครับคือเคสก่อนหน้านี้ก็ลักษณะนี้เลยนะครับแล้วมาโดนอีกทีนึงครับเขาจะหลุดอยู่แล้วอันนี้เหลือง2ครับ เหลือง2ก็ โดนแดง2คนเลยเกมนี้ สรวิทย์ไปกันใหญ่แล้วครับตรงนี้ คือต้องบอกว่าเมืองทองวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากเล่นไม่ละเอียดแล้วนะครับสมาธิไม่ดีแล้วก็มีใบแดงอีกต่างหาก คือมันแทบจะจบทุกอย่างเลยเนี่ย2ใบแดงนะครับมันไม่สามารถที่จะ comeback ได้อะนะมันยากมากแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาโดนนะครับมาโดน 4-1 อีกจังหวะโคตรสวยเลยครับ โอ้โหเหมือนกับว่าฟาดครับฟาด ซิเซลครับลิม่าครับเพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็โค้ชเตี้ยบอกว่าจบแล้วนะฮะอีกเกมหนึ่งครับใบแดงอีกแล้วคือที่จะให้ดูเนี่ยคือมันมีใบแดงเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะเปิดไปของแบงคอกแล้ว โอ้โหถีบเข้าไปดีไม่โดนอกครับถ้าโดนอกนี่ สุ่มเสี่ยงกับงานเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยคือบอกว่าจะเหลืองได้ไหมแต่พอไปดูภาพช้ามันไม่เหลืองมันโดนแขนนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะอันตรายดูสิครับโอ้โห เขาเรียกว่า โอ้โหยอดอกนะคือถ้าเต็มเต็มนี่โดนยอดอกนี่โชคดีมันไม่เต็มนะ คือถ้าเต็มผู้รักษาประตูน่าจะเจ็บหนักแล้วผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วครับ ก็ต้องแจกอะฮะ เดินมาแคนเซิลครับเหลืองครับ โอ้ เถียงไม่ได้ไม่เถียงเลยดีกว่าเรียกว่าไม่เถียงครับยอมรับสารภาพจำนนฮะ โอ้อัลกาซานี่ครับโดนไป แล้วทางด้านของแบงคอกเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำด้วยนะผู้เล่นน้อยกว่านะครับ จากคุโนริแต่ว่าพอนำ 1-0 เนี่ยมันยืนระยะไม่ได้ไง มันโดนครับแล้วเป็นชัยชนะเกมแรกของอุทัยด้วยนะเดี๋ยวดูครับจากจังหวะนี้ยกปั่นครับไบโยเนี่ยเล่นดีมากนะหลายนัดแล้วนะครับไบโยนี่เล่นดีหลายนัดมากๆนะครับตอนนี้เป็นใบไม้ร่วงครับเมื่อกี้แล้วก็มาได้ประตูชัยจากจังหวะขึ้นมงเบนจามินเจมส์เดวิดเปิดนะครับสรุปครับเป็นชัยชนะเกมแรกของอุทัยครับ แล้วก็เป็นความพ่ายแพ้ของแบงคอกตามทางด้านของบุรีรัมย์อยู่5แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะแบงคอกเนี่ยนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจบเกมไปทุกทีมสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างน้อย1นัดกันหมดแล้วนะครับไม่มีทีมไหนยังไม่ชนะนะตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่ว่าการท่าเรือครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ชนะอีกแล้วนะครับโอ้มี19แต้มแล้วนะครับอยู่อันดับ3ของตารางกาม่าเริ่มที่จะ top form จริงๆแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นศึกบอลไทยนะไปดูเรื่องราวข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่าครับเอาละครับเรามาดูกันที่เรื่องของการแข่งขันซีเกมที่ต้องบอกว่าโอ้โหวุ่นวายชุลมุนกันไปหมดแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเลือกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะไปแข่งที่ไหนก็ถูกวิเคราะห์กันมาอย่างดีแล้วว่าอ่ะอยากที่จะไปแข่งสงขลาแต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็คือวางไว้นะครับว่าเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปไปมามาเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงจากมติของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าสุดท้ายจริงๆนะอันเนี้ยคิดว่าสุดท้ายจริงๆนะเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเราก็กลายเป็นว่ากลุ่ม A ที่มีทีมชาติไทยนะครับมีกัมพูชาและติมอร์เนี่ยก็จะขยับมาเล่นที่ราชมังเหมือนเดิมขณะที่กลุ่ม B ครับอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าที่มีเวียดนามนะครับก็จะขยับไปเล่นที่สนามตินที่สงขลาแทนนะครับเนื่องจากว่ามีมาเลเซียด้วยนะครับก็อาจจะมองได้ว่าเดินทางสะดวกหรืออย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะมันมีเหตุผลแบบนี้เนี่ยออกมาแต่ว่าแฟนบอลเนี่ยไม่ได้เห็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับไม่ได้คิดไปในแนวทางนั้นด้วยซึ่งก็ต้องออกมาเป็นตามนั้นนะครับเวียดนามมาเลแล้วก็ลาวเนี่ยไปเล่นสงขลาขณะที่กลุ่ม C นะครับกลุ่ม C เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอินโดนีเซียครับไปเตะสนาม700ปีนะฮะก็มีเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับโอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีมก็ไกลบางทีมก็ใกล้นะก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเหตุผลเนี่ยที่มติออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาจากนายกอบจ.สงขลาเหมือนกันนะก็เซ็งเหมือนกันไม่น้อยนะเพราะว่ายืนยันว่าสนามตินเนี่ยมีความพร้อมเต็มที่โดยเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำทุก2ตารางเมตรเพื่อดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดและยังคงหวังว่ากระทรวงจะนำฟุตบอลชายทีมชาติไทยกลับมาแข่งที่สงขลาเหมือนเดิมโอ้โหคือก็ขนลุกเหมือนกันนะถ้าย้ายกลับไปอีกรอบนี่โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะครับทุกคนฮะคือมันย้ายกลับไปแล้วมันย้ายกลับมาแล้วมันจะต้องย้ายกลับไปอีกทีนึงมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยความมืออาชีพความน่าเชื่อถือนี่มันจะไม่มีเอาอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยืนยันว่ายังเป็นกรุงเทพอยู่นะครับแต่มันก็จะมีบางคนที่ได้รับผลกระทบนะอย่างเช่นกองเชียร์อย่างเงี้ยซึ่งล่าสุดเลยแฟนบอลเขาก็บอกโอ้โหแล้วอย่างนี้บางคนทำอย่างไรเท้าดักแด้กองเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยเขาโพสต์ Facebook ลงนะครับหลังจากการแข่งขันเนี่ยมันถูกย้ายออกไปว่าเรื่องของค่าที่พักเรื่องของเครื่องบินใครรับผิดชอบอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยเขาบอกเขาจองไปแล้วแล้วเขาก็ไปตลอดนะเซ็งเลยนะซีเกมยังไม่เริ่มแต่จ่ายไป 8,000 เครื่องบินที่พักคืนไม่ได้ด้วยเฮ้อจะย้ายอีกไหมเนาะเนี่ยจะเบิกกับใครได้หรือเปล่านะครับ อีกแล้วเหรอเนี่ยคืออย่างไรก็ตามนะสนามครั้งนี้เนี่ยการย้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับทางสมาคมฟุตบอลนะแต่ว่าเป็นมติเด็ดขาดของคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมนั่นเองเพราะว่าเขาคงเป็นห่วงเรื่องของไทยเจอกัมพูชานั่นแหละนะครับอ่ะแต่ตอนนี้กระแสของแฟนบอลบางท่านก็ยังไม่ได้จองแต่ว่าบางท่านจองไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้ปรับเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยมืออาชีพเหมือนไม้หลักปักขี้เลนอะไรประมาณนี้นะครับคือเอาจริงก็ไม่ได้อยากเห็นมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งจนกว่าเกมจะเริ่มขึ้นหรือว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มขึ้นก็อยากที่จะให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยประกาศออกมาเนี่ยนะครับกระแสของแฟนบอลก็เป็นประมาณนี้นะแต่ก็ต้องบอกจริงๆนะบ้านเราเปลี่ยนบ่อยเนี่ย Thailand again แล้วกันนะไม่ใช่ Thailand only Thailand again นะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ